สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องอดามาตามพ่อเวพี่น้องพ่อเวให้มาแล้วสามตัวเน้นข้างบนพี่น้องเรางวดนี้มั่นใจมันจะมาสามตัวแตกสามตัวพี่น้องเราก็ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะว่าพ่อเพิ่นได้ตัวใดก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องอดาพาโชคกันเด้อค่ะขอบคุณค่ะมืดบ่จ้ะ
ได้ยินเสียงเพลงอยู่ไส
พูด
บ่เข้าดอกซ้ำนี่
อืมวัดป่า
เออก็ว่านังกับเจ้ากฐินสิ
อ๋อกฐิน
เอาบ้านนี้มันมีวัดป่านะหมดจ้ะ
โอ้หลายวัดแต่บ้านนี้สามวัดพู้น
เออมีสอง
<laughs>
เอาหลวงพ่อนี่ไผเจ้าคือไปหาขอยเสื้อสั่นหลวงพ่อบ้านน้อยนี่ไหมหลวงพ่อบ้านน้อยอยู่ป่านี่ไหม
ปะกุง
ป่ากุงนี่ไหม
อ๋อจ้ะ
หลวงพ่อหรือพระอาจารย์
จานใต้นี่บ่
เอออาจารย์จ้อยนี่ไหม
พ่อไปเห็นเพิ่นมื้อใด
โอ้ผมอันตั้งแต่มือแรกคุณเห็นเล่าไปอยู่หันผมเดี๋ยวกระดาษเรื่องไปให้เล่าไปมุ่งเงินกระท่อมอยู่แล้วเนาะผมเอาไปให้เล่า
บ่ค่ะบ่พูดถึงว่าที่เพิ่นถามพ่อแหมว่า
ถามเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เจ้าคือไปหาข่อยเสื้อสั่น
อื
เออเขาเขาเป็นเรือบ้านน้อยเจอกัน
ม อืมๆเพิ่นมาบิณฑบาตบ่ค่ะ
ก็ มา มาเป็นชาวบ้านยามมื้อเช้า
พ่อเวเดี๋ยวนี้สำบายแล้วบ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วเนาะ
เออ
งัวไปไสเบิดพ่อ
หุ่นงัวลามหุ่น
อ๋อว่ามันงัวไผงัวพ่อตั่วสำบายแล้วตั่วนี้มื้อใดสิได้เกี่ยวข้าว
มื้อวันพุธมื้ออื่น
มื้ออื่นได้เกี่ยวข้าวฝันดีบ่
เพราะว่าก็อาจารย์เพิ่นให้แต่มาแต่พู้นแล้วแต่ว่าเรียนอยู่กันเนาะอาจารย์เพิ่นให้โดนแล้วแต่แต่เรียกว่าคุณ
แป้ง ตะต่องวดพู้น
เออต่องวดเราให้ว่าไง
พวกหนูบ่มาซื่อๆ
เออเอาจังหวัดนั่นแหละ
บัดนี้จั่งมาช้าจั่งสิว่าปล่อยลงนี่เป็นเลขคนอื่นบัดนี้
เออ
<laughs> มันก็คือกันได้เบิดล่ะ
<laughs> จังหวะ
มันก็ธรรมดา
เออ
คนเฮาเอาแต่สิเว้าไปนะ
เออจังหวะ
มันเลขมันสามารถคล้ายๆกันได้เนาะ
อืม
อันนั้นเลขออกมาตัวนี้ถูกทั่วประเทศไทยมันก็อาจารย์นั่นก็เข้าอาจารย์นี้ก็เข้ามันก็ต้องเว้าจั่งซี้เนาะ
แม่น เออ
ว่าเราปล่อยลงช้าว่าเราลอกการบ้าน
เออ
ฝันดีบ่พ่อ
ก็บ่พันดอกว่าง่ายข้อยเอาไม้ได้บ่พันน่ะเอาง่าย
อืม
อือ
เอามายามใดบ่ฝัน
หางวดนี้เพิ่นให้สามตัวคอรอเลย
เฮ้มาเป็นตา
งวดนี้บ่
งวดนี้
มันแท้
อืม
หาลุงเฮงลุงเฮงกำลังแต่งตัว
ได้มาแต่อันนั้นบ่
ครับ
ได้มาตั้งแต่ทีแรกทีแรกต้องงวดเลยแม่นบ่ครับ
ครับ ต่องวดเพิ่นให้ต่องวดมา
อืม
พวกหนูมาอยู่เดะพ่อมาสองรอบแล้วบ่เห็นพ่ออยู่เรือน
เรื่อยๆเด้ เด้บ่มีแต่มานา
งัวอยู่คอกพวกหนูมาค่ำเดะเนาะแป้งเนาะ
โอ้
แม่นจ้ะ
งัวอยู่คอกคนบ่อยู่รถบ่อยู่
มื้อหนึ่งเห็นงัวอยู่คอกแต่ว่าคนบ่อยู่
คนบ่อยู่รถก็บ่อยู่
ที่ไปไสบ่แล้ว
อืม
บ่อยู่จักคน
ติ
สองรอบมีแต่หมาออกมาต้อนรับ
เออ
หมาก็โอ้โฮ
เออ
เห่าคัก
เฮาเฮาเดี๋ยวอยู่บักน้อยเห็นคักเดี๋ยวนี้บักน้อยก็เฮาเก่ง
อืมแต่ว่าบ่ได้กัดดอกเห่าซื่อ
เออ
ถ้าเพิ่นเว้าเป็นก็สิว่าพ่ออยู่ไปไสนะ
ไปไสบ่ไปหาพี่น้องไปไสบ่นี่
อืม
เป็นมันสิไปอยู่ในบ้านบ่
เพิ่นให้ตัวใดมาพ่อ
ห้าห้าสาม
อืมเลขเบิ้ลนะ
ห้าห้าสาม
เออ
ห้า
ซื้อง่ายก็ดอก
ห้า สาม ตัดได้แค่สองคู่เด้อพี่น้องเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ ห้าห้า ห่วยอย่าบอกเด้องวดว่าหันเบิ้ลสี่สี่งวดนี้ออกห้าห้า
โอ้เพิ่นออกหาหากัน
แม่น้องระดาว่าบ่กินข้าวได้เลขเบิ้ล
อืม
กินมาม่าหรอกจ้ะ
บ่กินข้าวแล้วกินมาม่าก็กินก๋วยเตี๋ยว
เออ
งั้นวะ
จ้ะ
เพิ่นว่าคันเลขเบิ้ลงวดนี้อีกสิบ่กินข้าว
แต่ว่ามัน
ห้าห้ากับห้าสามเพิ่นเน้นตัวใดพ่อ
เน้นหาสาม
เน้นห้าสาม
ครับเลย
เน้นบนหรือเน้นล่าง
เน้นบนครับงวดนี้เพิ่นว่าเน้นบนซั่น
เน้นบน เพิ่นให้เอาให้ได้ค่าเกี่ยวข้าวบ่พ่องวดนี้
ครับเพิ่นว่าเออเอาได้อมันได้แก้เขาได้สะดวกว่า
อืมได้ค่ารถเกี่ยวข้าว
ครับครับครับซั่น
ไปกลับ ไปกลับบนล่างแต่เน้นบน
เดี๋ยวเจ้า ถามคนนี้ห้องเจ้าคือบ่เห็นซั่น เออถ้าละปอยซั่นดอก
อันใดก็พอ
คนถามหลายคนอยู่
ว่าคือบ่เห็นคลิป
ว่า เออบ่เห็นคลิป
อืม
เห็นจั่งใดบ่เจอกันกับนนทิยาเนาะ
มาจากไรก็บ่พอจากเสือเนาะพี่น้อง
มาสองเทื่อกับบ่ทมกันเนาะ หากันบ่พ้อกัน
เออ
มาสองรอบแล้ว
บ่ได้ถามแนวทางกันแล้วเนาะ
ที่จริงก็อยากมาไวๆอยู่มาอยู่บ่เห็นเพิ่น
ครับ ครับ
คันเห็นพ่อเหวบ่เคยแพงแม่นบ่พ่อ
บ่ครับบ่แพง
แป้งว่าคันบ่เจอโทรหา
ย่านแต่บ่มาเอานำ
ครับ <laughs> เพราะอาจารย์เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นแหมอืม
อืม
เพิ่นก็มาก็
ย่านแต่ เอฟ ซี บ่ได้โชคดีนะ
ครับ
อืมพ่อเว
สรุปว่างวดนี้ให้สามตัวหางเดียว
มีคน
ห้าห้าสาม
มีคนเว้าอยู่ในบ้าน
ตัดให้แล้ว ห้าห้ากับห้าสามเน้นห้าสามบน
ของพ่อเวนี่ มันมักไปเพื่อนบ้านไหม
ไปประเทศลาวหลาย
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บางที่ก็ไปลาวบางที่ก็ไปไทยที่ว่าไปลาวหลาย
จักไปหยังแล้ว อันนี้บ่รู้จักนำดอกเอาไงหรอก
ถ้าเลขเลขสามตัวนี่หมุนได้สามกลับเด้อพี่น้องอาจจะเป็นห้าห้าสามสามห้าห้าหรือห้าสามห้า เฮาสิบ่หมุนให้เนาะลุงเนาะเลขสามตัวเพิ่นหมุนเอาเองแต่ว่าเลขสองตัว
พิจารณาเบิ่งเอาโลดเด้อครับเด้อ
เลขสองตัวเฮาตัดให้แล้วตัดได้ห้าห้ากับห้าสามของพ่อเว ส่วนมากของพ่อเวนี่ บ่ค่อยเจอกันจะได้คลิปเดียวม้วนเดียวจบ
งวดนี้ก็สิคลิปนี้คลิปเดียวเนาะ
อา
แต่ว่าก็บ่แน่ดอกว่าพัดอันห้าฮอดอัน
เออ
ใกล้ๆมือเลขออกว่าฝันฝันฝันแม่ฝันก็สิว่า <laughs> มักเป็นอยู่เด้
แม่น
คันเลขสิเข้าหรือเลขสิอยู่นี่ฝันเกี่ยวล้นนะนะครับ
เออ
นอนนาหรือนอนบ้านเดี๋ยวนี้
นอนบ้านครับ
เออนอนบ้าน
หาคำจังเขาอันบ้านเอาง่ายเดี๋ยวนี้
คันเกี่ยวข้าวนี่นอนนาบ่
อืม
มันนอนอยู่
ที่ตาเขาใช่
อืม
ว่าไง
ไหมจ๊ะเนี่ย
ว่าสิตอกจะน่ายแหล้ว
อืม
ว่าไงมันยังบ่นั่นยาก
อืมอืมแม่นแม่นเนาะ
ตากแล้วยามแก่แก่แต่เป็นเม็ดเข้าไป
เออแม่น
ใส่ถุงไปเลยอืม
อ่า นอนก็หัวก็นอนพร้อมตื่นขึ้นมาหดผักบ่ซั่น
อืมโอ้เวลานอนนาเอางัวอยู่นำกันเลย
แม่นงัวก็นอนนา
อืม เป็นแบบสมัยก่อนเด้นี่เนาะ
เออ
นอนเฝ้าไร่เฝ้านาเฝ้าเขาเฝ้าของไปเนาะ
เมื่อเออมื้อใดขี้คร้านก็นอนนาว่าง่ายโลดขี้คร้านเมื่อเกย
อืม
อืม
<laughs>
ดีให้
เขาเมื่อแล้วก็สิไปนอนคือเก่าก็สิเอาหลังลงใส่แป้นคือเก่า
เออ เออก็มาก็
ที่ก็เอาหลังลง
ออกมาพี่ก็ออกมาคือเก่าตีสี่ตีสามก็ออกมาคือเก่า
ธรรมดา เออ ก็ยังออกมาอีกอยู่
ยังออกมาอยู่
ธรรมดาก็นอนนาเลยนั่นแหล้ว
ว่าไง เออ
ระหว่างทำงานกับบ่ได้ไปทำงานอยู่บ้านเลี้ยงงัวอันใดดีกว่า
อืม
ผู้มันก็คือว่ามันก็สู่เฮาเดี๋ยวนี้มันก็สู่อยู่นี่ไปว่าง่ายมันก็ทำงานมาหลายปีแล้วว่าง่าย
อืม
จ้าอันนี้อิสระเนาะ
เออ อิสระ
แต่ว่าเขาคำนวณถืออยู่ดีเนาะเพราะว่าหกสิบปีเขาให้เซาเฮ็ดเวียกเนาะ
เออหกสิบสามแล้วผม
ให้พักผ่อนแหม
เออ
เขาว่าเขาเฮ็ดถืออยู่เดะ
แม่น
มันกลายเวลาเฮ็ดงานแล้วเป็นเฮ็ดงานกับคุณภาพก็บ่เท่าช่วงสามสิบสี่สิบนี่เนาะ
อ่า ครับ
อ๋อลุงลุงเฮงเจ้าใกล้เกษียณแล้วติซั้น
อืมเออน่ะ
ไม่ใช่ได้เงินอัน
ใกล้แล้วใกล้เกษียณแล้ว
เจ้าได้เงินเดือนผู้เฒ่าเจ้ามาเลี้ยงหมู่ข้อยแหน่เด้อลุง
เออ
เออรอดีใจรอด
เออ
ขายกินเด้อแป้ง
งวดนี้แล้วมันบ่
คันมันถึงวะ
เออ
ย่านตันบ่ถึงนั่นล่ะ
เออ
ลุงสิไปไส
ได้ของ
ย่านตั้งแต่มันแต่แด่ๆก่อน
เออ เออ
อ๋อสิไปขายถ่านก่อน
ได้ได้ได้
อืม
ไปขายถ่านก็ไปกินคือเก่านะแป้ง
เออ
ไปคือเก่าเลยจ้ะ
บ่แน่นอนเดิชีวิตคนเรา
ปิดตำนานลุงเฮงว่าสิว่าติ
เออ
อืมปิดตำนานลุงเห็น
อืม
โอ้บ่ปานนั้นดอกอายุเพิ่น
ชี้แง่ๆแล้วแต่
เว้าหยอกกันเด้อพี่น้อง
สิหลายดอก
อืม
อืม
เว้าหยอกกัน
อยู่
ก็
เว้า
จักแปดสิบกว่านี่ลุงไม่ต้องเฝ้าหรอกจ้ะ
ม่วน
ฮะ
อยู่แปดแปดสิบกว่าเนี่ยจ้ะ
แปดสิบกว่า
จ้า
โอ้ยมันอยู่โดนแท้
เอออยู่นั่นแหละอยู่เป็นหมู
อืม
อยู่นั่นเป็นหมูลูกหลาน
อ้าวสรุปแนวทางของพ่อเวหางเดียวโคโลเลขสามโตห้าห้าสามตัดให้แล้วนะคะห้าห้ากับห้าสามเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นห้าสามเน้นบนกันล่างทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกับบนล่างเลขสามตัวหมุนเอาเองเด้อค่ะอาจจะหมุนได้ห้าห้าสาม สามห้าห้าหรือห้าสามห้านะคะ
อ้าวโชคดีแล้วพี่น้องเอ้ย
เอฟซีเพิ่นนั่นฉลาดคักอยู่ดอกเพิ่นหมุนบ่ให้เหลือดอกหมุนจนว่า
เอาสิ
บ่เลขมันเบิ้ลมันสิมันจะหมุนง่าย
ครบพุ่นล่ะ มันเบิ่นมันมันก็หมุนก็บ่หลายโตเนาะ
เออ
คันไปประเทศลาวนี่ก็หมุน
เพิ่น เพิ่นว่า
ห้าห้าสามห้าบาท
เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่า งวดนี้เบิ้ลหน้าเด้อไฟเวซั่น
อืม
อืม
เพิ่นบ
เปิดนา
เออ
อกจั่งซั้นเลยบ่พ่อ
ครับ อืม
เพิ่นบอกมาเลยว่างวดนี้เบิ้ลข้างหน้า
ครับ
เอาจั่งซั้นก็บ่หมุนละพี่น้องจัดเต็มๆเลย
<laughs> เอา ก็จักแล้วว่านั่นบ่เออ
อืมเพิ่นคือเว้าจั่งซี้
อืม
อาจังว่า
เพราะว่ามันเบิ้ลหลังมาแล้วเนาะสี่สี่เนาะ
ครับ อืม
ศูนย์สี่สี่งวดที่ผ่านมางวดนี้เบิ้ลข้างหน้าอืมแสดงว่าซั้นพ่อพ่อว่ามั่นใจบนเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเบิ้ลข้างหน้า อืมก็ได้ห้าห้าสามหาสองตัวเลย
ครับ เพิ่นวาจั่งซั้นแหละ
อ้าวขอบคุณพ่อเวหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางให้ เอฟ ซี ส่งมากับแนวทางของพ่อนะคะ
อ่าโชคดีเด้อครับ เอฟ ซี เอ้ย